สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Manachai Channel ขอรีวิว เหรียญสิบบาทสองสี ที่ออกในวาระครบรอบ เจ็ดสิบ ปี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ